อ๋อ เรามาถึงแก่งกระเบาแล้วนะครับ
เจ
ตัวนี้มีตัวจักบาทเนี่ยครับนี่
มีใส่พัน 1,200 1,300 1,500
ตัวใส่พันนี่ขนาดไหนครับ
นี่ค่ะทางไว้ค่ะ
ข้างในนะครับ ตัวละพันบ่ครับนี่มันบอก ครับว่าใส่พันกันเลยครับ ตัวหนึ่งครับผม ครับ
ได้
วันนี้ฟาร์มี่มาเที่ยวแก่งกระเบาครับ มุกดาหาร ฟาร์มี่มากินหมูหัน
ป๊าป๊ามีที่นั่งสตรอเบอรี่อยู่ตรงนั้นด้วย
บรรยากาศดีมากเลย ลมเย็นสบาย
เย็นสบายมากเลย สวัสดีน้องวากิวไม่ถ่ายด้วยหน่อยสิ จานแม่
มาถึงแล้วนะครับ หมูหันแก่งกระเบาครับ
นะอันนี้จานวากิวใช่ไหมนี่จานแม่แม่จานแม่
ฟาร์มี่มากินหมูหันนะครับ
พี่อะเดี๋ยวค่อยกินได้ไหม กินตอนร้อนเอามา
หนังกรอบๆครับ ลองชิมเปล่าๆดู
เดี๋ยว มันจำข้าง
แซ่บ
น่ะเห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหมไม่เอาครับ
ลองกินเนื้อบ้าง
ยี่ขอถ่ายด้วย
หนังครับ กรอบแห้ง
นี่
กินหมูหันต้องเน้นหนังครับ
เดี๋ยวเพิ่งแม่ตั้งค่ามาก่อน เอามาทำไหมคะ นี่หันหน้ามา
กรอบหวาน
เกี่ยว
กลมกลม บรรยากาศก็ดี
เป็นแค่นั้น ขอน้ำแข็งหน่อย
นี่ไงลูกน้ำแข็ง
พอ อ่ะพอพอคิวนั่ง
หูหมูครับหูหมู ครับหูหมู หูหมูพร้อมหนังกรอบๆลองเบิ่ง
โอ้ย
เออเดี๋ยวให้ป้าให้เดี๋ยวป้าให้
อร่อยเลยลูกเดี๋ยวป้าให้ลูก
ต้อง ผักของฟาร์มี่ไปตั้งเมนูฟาร์มต้องกินข้าวผัดด้วยลูกเขาจะรู้แล้วจะให้กินข้าวผัด
เดี๋ยวป้าให้
เออนั่นของพี่ฟาร์มลูก
หนูติดกระดูกไหม นี่เหรอ อ่ะเอาไว้แห้งกระดูก
ครับเดี๋ยวแม่ดู
กับหนังมัน
เดี๋ยว
ข้าวผัด
เกี่ยว
อาคิวกินข้าวผัดลูก
นั่งลงก่อนครับ
กรอบไหมลูก
กินเองนะ จิ้งหรีดดักแด้แป้งมดแดงค่ะ
บอครับเอาเถอะครับ
กินตักเองครับ
แซ่บปะ
แจ้ น้ำ
พอถ้ากิวลินเองแม่จะไม่ให้กิน กินนี่ก่อนนะกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินน้ำ ไม่เทไม่ต้องกิน
หรือ
กิวเททำไม
มักแต่หนังมันนั่นบ่ <laughs> กินเนื้อมันด้วยลูกกินเนื้อมันด้วย
รถดับเพลิงไหม มารถดับเพลิงค่ะ ไอคิวอารถดับเพลิงค่ะ
อืม
อาเคกี้อ่ะ
อืม
อ่ะ มาแล้วก็ตกให้ลูก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันหาย อืม ไปมันติด
เน้นหนังครับเน้นหนัง
เดี๋ยวนะ น้ำน้ำ
เนื้อติดหนังครับ อืม น้ำจิ้มแซ่บทั้งสองแบบเลย ซีอิ๊วดำก็แซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บคนละแบบ
เบา
ต้มปลาเครื่องครับ
พาไปขึ้นห้างอยู่ชุดเพื่อนนะแม่พาขึ้น
ปลาเคืองน้ำโขงครับ เป็นแต่แสบครับ
ให้จอยน้ำดู
เดี๋ยวตังให้ แก่งกะเบานะครับ มุกดาหาร เมื่อกี้เราก็กินหมูหันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ หมูหันแก่งกะเบา
ไม่อร่อยเลย
อร่อยมากเลยฟามี่บอก โอเคครับ วันนี้เรารีบนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงไปดูพญานาคนะครับ พญานาคผู้ชงนะครับ
ใช่
อยู่ข้างในมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
มากเลย
เรารีบนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ลงไปดู
แบตรีบ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
แบตรีบเลย